หลังจากสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรลงพื้นที่รับฟังปัญหาความต้องการของเกษตรกร ตำบลนาทุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2565 พบว่าเกษตรกรประสบปัญหาเรื่องดิน และมีความต้องการตรวจวิเคราะห์ดิน จึงจัดทำข้อเสนอทางการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน ประเด็นดินเสื่อมโทรมพื้นที่ตำบลนาทุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร เข้าที่ประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร ครั้งที่ 1/2565 เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 มีมติที่ประชุมให้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรส่งข้อเสนอเชิงนโยบายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร มอบหมายให้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร จัดโครงการตรวจวิเคราะห์ดินและปรับปรุงคุณภาพดินให้เหมาะสมกับการทำเกษตรกรรมปีงบประมาณ 2565 ดำเนินโครงการในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565
ของเราเป็นยังไงเหมาะสมกับการเกษตรที่เราทำอยู่ไหม
นางสาวสมใจ นพชำนาญ
การตรวจ
หัวหน้าฝ่ายอำนวยการพร้อมด้วยพนักงานร่วมบูรณาการกับสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดชุมพร โดยมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเก็บตัวอย่างดินและการตรวจวิเคราะห์ดิน ซึ่งเกษตรกรได้ร่วมปฏิบัติสาธิตการตรวจวิเคราะห์ดิน และการเก็บตัวอย่างดินณ ศาลาประชาคมหมู่ที่ 5 ตำบลนาทุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เพื่อตรวจวิเคราะห์ดินในแปลงเกษตรกรรมให้แก่เกษตรกร 2. เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ในการตรวจวิเคราะห์แร่ธาตุในดินและแนวทางการปรับปรุงคุณภาพดินให้เหมาะสมกับการทำเกษตรกรรม สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร รับตัวอย่างดินจากเกษตรกรทั้งหมด 15 ราย ส่งให้กับสถานีพัฒนาที่ดินชุมพร มีการติดตามและได้รับผลการตรวจวิเคราะห์ดินมาจำนวน 15 ราย เมื่อคิดจากผู้เข้าร่วมเป้าหมาย 20 ราย ผู้ที่ได้รับผลตรวจวิเคราะห์ดินเป็นร้อยละ 75 จากการวิเคราะห์ผลการประเมินโครงการพบว่า ด้านความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาก่อนการอบรม มีระดับปานกลางคิดเป็นร้อยละ 66.40 และหลังจากการอบรมพบว่าความรู้ความเข้าใจมีระดับความพึงพอใจในระดับมาก คิดเป็นร้อยละ 86.40 แสดงถึงเกษตรกรที่ผ่านการอบรมโครงการนี้ มีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น ด้านการนำความรู้ไปใช้ ผู้เข้ารับการอบรมมีความมั่นใจสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ได้เป็นอย่างดี มีระดับความพึงพอใจในระดับมาก คิดเป็นร้อยละ 85 จากผลการตรวจวิเคราะห์ดินพบว่า ตัวอย่างดินมีความเป็นกรดด่าง ส่วนใหญ่มีสภาพเป็นกรดและค่าความเค็มของดิน พบมีลักษณะไม่เป็นดินเค็ม มีค่าปริมาณอินทรียวัตถุต่ำ มีธาตุอาหารฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม ค่อนข้างต่ำ ควรมีการร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำไปสู่การวางแนวทางการปรับปรุงดิน ควรส่งเสริมองค์ความรู้แนวทางการปรับปรุงคุณภาพดินให้เหมาะสมกับการทำเกษตรกรรมตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รายได้สูงขึ้น มีความมั่นคงในการประกอบอาชีพต่อไป